น้องแมวนะครับมาอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนลงกรรไกรนะครับ น้องเพิ่งเคยเข้าร้านก็เลยดูตื่นๆใจเย็นลูกหันหน้ามาดูก่อน เดี๋ยวเราสางขนให้แล้วก็ตัดขนลงกรรไกรให้ทั้งตัวนะครับ มาดูกันว่าตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไง นี่ขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิ เสร็จแล้วนะครับน้องแมวตัดขนลงกรรไกรทั้งตัวนะครับ เป็นทรงกลมหน้ากลมแบบนี้นะครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับอาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับ มีบริการรับส่งด้วยโทรมาสอบถามจองคิวกันได้นะครับ เบอร์โทร 0866404443 ครับ อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวทุกขนาดทุกสายพันธุ์ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนรับหมดนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ <laughs> น้องเพิ่งตัดขนครั้งแรกนะก็เลยค่อนข้างที่จะ ไม่นิ่งเท่าไหร่นะ โอเคพี่ช่างกำลังแต่งขนด้วยกรรไกรให้ ร้านอยู่ตรงโซนร้านปลานะครับ หาร้านไม่เจอยังไงโทรสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ